หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่านางสาวเนติพร หรือบุ้งกลุ่มทะลุวังค่ะ ผู้ต้องขังคดีทางการเมืองหัวใจหยุดเต้น แพทย์กำลังให้การช่วยเหลือปั๊มหัวใจตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นค่ะ ต่อมาค่ะ นายกฤษดาง นุตจรัส ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยอาการของบุ้งว่า เมื่อเวลา หกนาฬิกา ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โทรศัพท์ไปบอกครอบครัวว่า บุ้งมีอาการไม่รู้สึกตัวหัวใจหยุดเต้น ต้องทำการปั๊มหัวใจจึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะก่อนหน้านี้ช่วงสัปดาห์ที่แล้วตนไปเยี่ยมบุ้ง บุ้งร่างกายซูบผอมจนเห็นได้ชัด น้ำหนักลงไปสิบกว่ากิโล บ่นปวดศีรษะ ปวดตามร่างกาย ท้องเสีย ตัว ขา และเท้าบวม ซึ่งเป็นผลมาจากการอดอาหารเป็นเวลานาน ล่าสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีค่ะ มีรายงานว่าหลังจากทีมแพทย์พยายามช่วยเหลือ และส่งตัวไปยังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ล่าสุดมีรายงานว่าบุ้งได้เสียชีวิตแล้วค่ะ โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้เข็นร่างจากห้องฉุกเฉิน มาชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ โดยมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เดินตามมาด้วยสองนาย ด้านเจ้าหน้าที่นิติเวชยืนยันว่ามีรายชื่อนางสาวเนติพรมาที่ห้องนิติเวชเพื่อชันสูตรจริงค่ะ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตยังไม่มีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด ความคืบหน้าจะมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ